สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่สิพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนม พาพี่น้องมา เบิ่ง ความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟครับ เดินทางจาก ชุมทางหนองแวงไร่ จะไปสถานีภูเหล็กนะครับ เส้นทางนี้อยู่ระหว่างหนองแวงไร่ไปสถานีภูเหล็ก แต่ยังบ่ทันถึงสถานีภูเหล็กครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ บางช่วงเพิ่นก็ ถมคันดินเรียบร้อย บางช่วงก็ ยังอยู่ในขั้นตอนของการถมดิน บางช่วงก็เพิ่น ก็ทำ เสาตอม่อ เพื่อจะเป็น สะพาน ข้ามหนองข้ามคลอง น้ำเสียเพิ่นนั่นล่ะครับ พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง จุดที่เพิ่นถมคันดินเรียบร้อย แล้วก็ วาง หินคลุก นะครับวางหินคลุกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ในอยู่คันดินนี่ขั้นตอนถึงว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ครับ ในการวาง คันดิน แล้วก็มาวางทราย วางหินกรวด วางหินคลุก แล้วก็ วางหินล่าง วางหินวางรางรถไฟหินบาลาสนั่นแหละครับ หมอนรถไฟเพิ่นก็มาวางไว้ เรียบร้อยแล้วครับ หินวางรางเพิ่นก็ เอามาไว้แล้ว ที่เห็นอยู่ทางซ้าย เป็นหินกรวดนะครับ เอ้ยหินคลุกครับ ขอประทานโทษ วางหินคลุก และทางขวามือที่ไปนั่นก็คือ หินวางรางครับ หรือหินบาลาส จากหินแกรนิตนั่นแหละครับ เป็นหินแกรนิต หินบาซอลต์นะ หินวางรางนี่จะมี ขนาดประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่ล่ะครับ หินวางรางเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับวางหมอนวางราง นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าก่อนจะถึงสถานีภูเหล็กครับ เพิ่นได้เอาหินวางรางมาไว้หลายแล้วครับนั่น ก่อนที่เราจะไป ถึงสถานีภูเหล็ก นะครับ หินวางรางนี่มีขนาด ประมาณ 1.5 นิ้ว นะครับ แล้วก็ วาง หินวางรางแล้วก็ วางหมอน วางราง ก็เป็นการ สิ้นสุดในการ ทำทางรถไฟใน ขั้นดินครับ รถเพิ่นกำลัง ขนดินขนหินขนทรายมาหลายครับ กีดขวางเพิ่นอยู่ไปมาก็ได้ รู้สึกว่ามีความเกรงใจเพิ่นอยู่ จั่งใดก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็ได้หมุนขึ้นมาล่ะครับ เพิ่นเอาหินมาลงครับ หินวางรางล่ะ จุดนี้สิเป็นจุด มีถนนตัดผ่านอยู่ครับ ข้างหน้านี่ครับมีถนน แล้วก็ต่อไปก็จั่งสิเป็น สถานีภูเหล็ก ภาพก็จากมั่วอยู่พี่น้อง ถ่ายจาก ในรถครับ ขอบคุณหลายๆที่ พี่น้องได้ติดตามเบิ่งคลิปจนจบครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ